สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel Talk To Knife ของเรา สำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ กับการติดตามกดไลค์กดแชร์ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาหรือยังไม่ได้เคยกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ เริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับนายแบบของเรานะครับ ก็จะเป็น Emerson มาในรุ่นที่ชื่อว่า CQC 22 นะครับผม CQC 22 นะครับ ตัวนี้ก็ เปิดตัวนะครับผมเปิดตัวในงาน SHOT Show ปี 2010 นะครับ ก็ เป็นมีดรุ่นที่ทาง Emerson นะครับ ออกแบบเป็นคนออกแบบเลยนะครับ ให้กับ ปืนยี่ห้อspike นะครับ spike tactical นะครับ spike tactical เนี่ย ก็ให้ Emerson ออกแบบให้แล้วก็ทำออกมาเป็น แพ็กเกจ ซื้อปืนแถมมีดหรือซื้อมีดแถมปืนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผม ผลิตออกมาก็เป็นแบบ limited เลยนะครับ limited edition จำนวน 100 ชิ้นครับผม ตัวปืนที่แถมมากับมีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนไรเฟิล มาในขนาด .22 LR นะครับ แล้วก็ ขนาด 5.56 มิลลิเมตร สำหรับตัวปืนนะครับ ผมก็จะขอพูดแค่คร่าวๆแค่นี้แหละครับผม เพราะว่า channel ของเราก็คือ Talk To Knife เราก็จะพูดกันแต่เรื่องมีดเป็นหลักนะครับผม กลับมาครับผมกลับมากับตัวมีดนะครับ ตัวมีดของเราก็ตามสไตล์นะครับผมเราก็จะไปกันทีละส่วนก่อนเลย เริ่มจากใบมีดนะครับผม ใบมีดเล่มนี้ก็ <coughs> สกรีนนะครับผมสกรีนปีที่ผลิตก็คือปี 2011 นะครับผม 2011 แล้วก็จะมีโลโก้ Emerson เนี่ยครับอยู่ข้างบน ส่วนต่อมาที่อยู่บนใบมีดนะครับผมก็คือโลโก้ของบริษัท spike tactical นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะไม่มี Serial Number เหมือน Emerson รุ่นทั่วๆไปนะครับ ที่จะอยู่ตรง ช่วง เนี่ยครับตรงช่วงแถวๆใต้ดิสซึ่งเนี่ยครับตัวนี้ อยู่ใกล้ๆตรงใต้เวฟอะครับ ก็จะมีเป็น Serial Number ของแต่ละเล่มนะครับผม ครับก็กลับมาที่ใบมีดกันต่อนะครับ ตามสไตล์ Emerson เลยนะครับผม การเจียใบนะครับ ก็จะเจียเป็นแบบ saber grind ครับผม แล้วก็ทรงของใบมีดนะครับผมทาง Emerson เขาก็จะเรียกว่าทรง Tanto ขออภัยครับ Modify Tanto Bowie Point นะครับผม ก็คือถ้าเป็น tanto ปกติก็จะตรงๆมาแล้วก็จะตัดขึ้นอย่างนี้เลยของสไตล์ Emerson เขานะ ตามสไตล์ของมีด CQC 7 นะครับ แต่ตัวนี้เขาจะโค้งตรงนี้หน่อย เขาก็เลยเรียกว่าเป็น Modify Bowie ครับผม และการทำผิวนะครับผม การทำผิวของมีดตัวนี้ก็เป็น Stone Wash นะครับ เป็น Stone Wash Finish การเปิดนะครับก็สไตล์ Emerson เขาครับผม เปิดแบบ Thumb Disc Open ครับ แล้วก็ที่มาเลยมาด้วยการขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ wave ครับ ระบบ wave เปิดที่เอาไว้ดึงเกี่ยวกางเกงแล้วมีดก็จะกางออกมานะครับผม โอเคผ่านไปครับสำหรับใบมีด ต่อมาครับผมก็คือ ตัวด้ามครับ ตัวด้ามนะครับผมในรุ่นปกติทั่วไปของ Emerson ก็เนี่ยครับ ตามสไตล์เขาก็จะเป็น G10 สีดำครับผม รูปร่างของด้ามก็จะประหลาดประหลาดแปลกๆตามสไตล์ Emerson เขานะครับ แต่ก็ด้วยความแปลกประหลาดเนี่ยครับ ก็จะจับกระทับกระชับทุกรุ่นนะครับผม ตามสไตล์ของ Emerson เขานะครับ สำหรับ ด้ามของ Emerson นะครับ รุ่นเก่าๆกับรุ่นใหม่ๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลง ประมาณ 3 จุด 3.4 จุดนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับ ที่ตัวเนี้ย คือเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ย ฝั่ง ประกับฝั่ง handle นะครับผมก็คือฝั่งนี้ ฝั่ง handle เขาเรียกว่าอะไรเรียกประกับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็คือ liner ก็คือแผ่นโลหะตัวนี้ครับ ด้านในเนี่ย ฝั่งเนี้ยถ้ารุ่นเก่าจะเป็นไทเทเนียม ซึ่งด้านล็อกเนี่ย ก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน ส่วนในรุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะเปลี่ยนด้านนี้จากไทเทเนียมเป็น stainless steel นะครับ สำหรับจุดแรกที่เปลี่ยนไป จุดที่ 2 ก็คือตรงนี้ครับ pivot เนี่ยรุ่นเก่าเขาจะเป็น ทรงโค้งกลม แล้วก็จะมีเป็น ใช้ปากแบนไขจะเป็นบางๆเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นจุดที่ 2 ที่เปลี่ยนไป ตัวใหม่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตัวใหม่ร่องตรงกลางก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเหมือนมีขอบสูงกว่ารุ่นเก่า มีขอบสูงกว่ารุ่นเก่าหน่อยนึงนะครับ ก็จุดที่2นะครับที่เปลี่ยนไป แล้วก็ จุดต่อมานะครับ จุดต่อมาที่ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ความหยาบครับผมความหยาบของด้าม G10 เนี่ยครับ ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ย จะหยาบน้อยหน่อยหรือมีพูดง่ายๆว่ามีความละเอียดสูงกว่ารุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือหยาบมากหยาบจนชนิดที่เรียกได้ว่าน้องๆกระดาษทรายอะครับ ค่อนข้างจะหยาบเลย ครับ สำหรับจุดที่4นะครับคือนี่เลยครับ Back Spacer ที่ใช้ G10 นะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆจะเป็น Back Spacer ครับ ส่วนรุ่นใหม่ๆจะเป็นStand Off ครับ Stand Off เป็นแบบไหนประมาณนี้ครับ นี่เลยเปิดหลังโล่งๆนี้เลยครับคือ Stand Off ครับเนี่ยครับก็จะเป็น หมุด เขาเรียกหมุดหรือเปล่าเป็นแกนเงี้ยครับ 3-4 ตัวเรียงกันอยู่ ถ้าเปิดจะเห็นชัดครับนี่เลยครับ เนี่ยครับ Stand Off โล่งๆเลย Emerson เขาก็บอกว่าล้างทำความสะอาดรักษาง่ายดีอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม เนี่ยครับเป็น 4 จุดหลักๆที่ Emerson เขาเปลี่ยนไปแล้ว ผมมองว่ามันก็ทำให้ ความขลังความสวยของ ชิ้นงานพวกนี้ครับลดลง ครับลืมบอกอีกนิดนึงคลิปครับผมคลิปก็ตามสไตล์ Emerson เขานะครับผมเป็นแบบ tip up เพราะออกแบบไว้ให้ใช้สำหรับเวลาดึงออกจากกางเกงแล้วจะกางเว็บได้เลยอะไรเงี้ย ก็เป็น tip up ด้านเดียวกลับไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ผ่านไปครับสำหรับโดยรวมของตัวมีดนะครับทีนี้มาดูสเปคของตัวมีดกันบ้างนะครับผม เริ่มจากอย่างแรกเลยครับใบมีดนะครับแน่นอนเหล็ก154 cm ครับผม ความหนานี่ก็ไม่ต้องสืบครับ Emerson นี่มีแทบจะมีไซส์เดียวเลยนอกจากรุ่นพิเศษบางรุ่นนะครับความหนาอยู่ที่ 0.125 นิ้วครับผม ความยาวครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ 3.75 นิ้วครับ handle หรือว่าด้ามนะครับตัวนี้ ยาวอยู่ที่ 5.15 นิ้วครับผม ความยาวทั้งหมดเลยอยู่ที่ 8.9 นิ้วครับผม ด้ามมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.525 นิ้วครับผม ครับสำหรับ Emerson CQC 22 นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก่อนจะจบนะครับผมจะ ตอบคำถามสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สนใจเกี่ยวกับตัวมีดนะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Facebook ไว้ให้ แล้วก็แอดเข้าไปติดต่อพูดคุยกันทาง Facebook จะสะดวกมากกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สวัสดีนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม กับ Channel Talk To Knife ของเรา สวัสดีครับ